สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวน วันนี้ก็อยู่ในสวนกล้วยเหมือนเดิมครับ เป็นแปลงกล้วยไข่ กล้วยไข่แปลงนี้เป็นกล้วยไข่ ที่ผมปลูกเป็นกล้วยไข่สายพันธุ์กำแพงเพชรนะครับ แต่สวนผมอยู่ที่ปราจีนครับ อยู่อำเภอนาดี ก็จะประมาณนี้ครับแปลง วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ระบบน้ำในแปลงกล้วยครับ แปลงนี้ผมจะเป็น วางเป็นระบบ น้ำหยดครับ เป็นเทปน้ำหยด สองด้านครับ นะครับสองด้านของกอกล้วยครับของแถวกล้วยแบบนี้ครับวางเส้นคู่ ปริมาณน้ำก็ ใช้ได้ครับ ชุ่มถึงข้างล่างร่องเลยนะครับ ถ้าเราเปิดประจำทุกวัน วันหนึ่งก็ไม่เกินชั่วโมงครับ เปิดให้เป็นประจำทุกวันครับ ประมาณนี้ ก็ไม่เกิน1 ชั่วโมงครับ แปลงนี้ความยาวแปลง ที่ผมใช้เทปนะครับ ความยาวแปลงจากปลายสายนี้ นี่เป็นปลายสาย นี่ครับเราตัดล็อกแบบนี้ครับ ปลายสายวางไว้ก็ได้ครับ แบบนี้เลยครับ ไม่ต้องดึงสายให้ตึงก็ได้ครับ วาง เดี๋ยวน้ำเขาก็ไล่ครับ เวลาเราเปิด ถ้าว่าเราวางสายแล้วเราดึงสายตึงนะครับ เวลาโดนอะไรขีดก็สายก็อาจจะเสียหายได้ครับ เราก็ต้องวางไว้หย่อนๆหน่อยนึงครับ แบบนี้ครับ ความยาวแปลงครับ ความยาวเทปที่ผมจากจุดจ่ายน้ำจากวาล์วน้ำมา จนถึงปลายสายก็ประมาณ 80 เมตรครับที่ผมใช้อยู่ ก็หยดเสมอครับ ตั้งแต่ต้นสายถึงปลายสายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู รูน้ำหยดครับ เป็นอันนี้เทปน้ำหยดขนาด 16 มิลครับ รูหยดเป็นรูคู่ครับ นี่ครับเป็นรูคู่แบบนี้ จะหยดคู่แบบนี้ครับ แล้วก็ระยะห่าง จากจุดนะครับ จากกิ๊บรูน้ำหยด จุดนี้มาจุดนี้ก็ 20 เซนครับ ครับ ข้อดีของรูคู่นะครับ เราก็จะได้น้ำปริมาณน้ำเร็วขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าอีกรูหนึ่งตันก็ยังเหลืออีกหนึ่งรูนะครับ ก็จะทำให้ น้ำได้ ใช้น้ำได้สม่ำเสมอทั้งแปลงครับ แล้วก็ปริมาณน้ำหยดก็เร็วครับนี่ครับ จะสังเกตว่าชุ่มลงมาถึง ข้างล่างร่องเลยนะครับ อันนี้จะเปิดประมาณวันละไม่เกินชั่วโมงครับ แปลงนี้พื้นที่ก็ ประมาณ2 งานกว่าๆครับ ไม่ถึงไร่ ก็ วางเทปน้ำหยดทั้งหมดกล้วย6แถว กล้วย6แถวก็ ใช้เทปน้ำหยด12เส้นครับเส้นละประมาณ80เมตร ก็ใช้เทปน้ำหยดหนึ่งม้วนก็เหลืออยู่นิดนึงนะครับ ก็พื้นที่2งานใช้เทปน้ำหยดก็ประมาณ1ม้วนพอดีครับ เพราะว่าเทปน้ำหยดก็ความยาวเต็มก็ 1,000 เมตร 10 ขนาด16 มิล 1,000 เมตรรูคู่ ระยะห่างน้ำหยด20 เซนก็ประมาณนี้ครับ การให้น้ำก็จะเสมอทั้งแปลงครับ แต่ก็อาจจะไม่เท่า ระบบสปริงเกอร์นะครับเพราะว่าระบบสปริงเกอร์จะกระจายน้ำได้ทั่วแปลงกว่าแล้วก็ นี่ครับบนร่องก็จะทั่วถึงหมดแต่ระบบน้ำหยดก็ใช้ได้เหมือนกันครับเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะค่อยๆซึมวงเป็นวงกว้างออกไปนะครับจากจุดที่น้ำหยด ก็จะค่อยๆซึมกระจายออกทั่วเหมือนกันครับก็ข้อดีก็คือจะช่วยในการประหยัดน้ำ เพราะว่าเราใช้พื้นที่เยอะแล้วก็ปริมาณการเปิดก็ไม่เกินชั่วโมงก็เสร็จครับ ต่อวันแต่ถ้าเป็นระบบสปริงเกอร์ก็ เปิด หลายรอบครับกว่าจะทั่วแปลง เพราะว่า ขึ้นอยู่กับแรงดันของปั๊มอีก ก็ เทปม้วนหนึ่งก็วางเสร็จครับทั้งแปลงอันนี้หมดเทปไป1ม้วนครับ เดี๋ยวผมจะไป ให้ดูจุดที่ต่อที่วาล์วน้ำหยดนะครับแล้วก็จะแนะนำ การต่อ เทปน้ำหยดเข้ากับวาล์วด้วยครับสำหรับ เพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่เคยทำนะครับ สำหรับเพื่อนที่ ทำเป็นแล้วก็มี วิธีเทคนิคดีๆก็มาแบ่งปันกันได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดู จุดที่ต่อน้ำนะครับ ครับ อันนี้มา ดูวาล์วน้ำหยดนะครับแล้วก็วิธีการใส่นะครับ สำหรับวาล์วน้ำหยด นี่ครับตัววาล์วน้ำหยดเราใช้โฮซอนะครับเจาะเพราะว่าขนาดโฮซอเจาะใส่วาล์วน้ำหยดเขาจะพอดีครับแล้วเวลาเราใส่ลูกยาง มันก็จะสนิทดีนะครับ ถ้าเราใช้อย่างอื่นเจาะก็ น้ำก็อาจจะรั่วได้ครับ สังเกตว่า นี่ครับ น้ำจะสนิทมากนะครับน้ำจะไม่รั่ว ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ เราเจาะเสร็จนะครับใส่ลูกยางเข้าไปแล้วก็ใช้น้ำมันทาบริเวณตรงรูลูกยางนะครับแล้วก็สวมวาล์วตัวนี้เข้าไป จะทำให้ลูกยางไม่ฉีกขาดครับทำให้ มีความหล่อลื่นนะครับเวลาเรา เสียบวาล์วเข้าไปนะครับ จะได้ลูกยางจะได้ไม่ฉีกขาดแล้วก็ สำหรับการใส่เทป ถ้าเรา สวมเอาเทปมาสวมเลยก็จะสวมยากนะครับเทคนิคง่ายๆครับการใส่เทป นี่ครับ ก็เพื่อนๆที่ใส่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับ มีอะไรมี วิธีดีกว่านี้ก็มาแบ่งปันกันได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้นะครับ เทปน้ำหยด ก็ประมาณนี้ครับก่อนอื่นนะครับ เราเปิดน้ำมาแล้ว นะครับแล้วก็เปิดวาล์วน้ำหน่อยนึงครับ ให้น้ำออก หน่อยนึงครับ แล้วเราก็จับ สายนี้มือเดียวก็ใส่ได้นะครับ เราบีบสายนะครับ ใช้มือนี้บีบสายแล้วก็ให้น้ำเข้าไปในสายนะครับ ครับ หลังจากที่เราแหย่เข้าไปแล้วครับ น้ำ ตัวนี้จะดันนะครับ ดันสายสังเกตที่สายนะครับ แล้วเราก็จะสวมเข้าไปได้ง่ายครับนี่ครับ แล้วเราก็ปล่อยสายเสร็จแล้วเราก็ปิดวาล์ว แล้วเราก็หมุนเกลียวล็อกครับ นี่ครับ แล้วเราก็เปิดวาล์วน้ำปกติ ใช้ได้ครับ ใส่ง่ายๆครับ เตรียมน้ำหยด ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ มีเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ